นางเอ้ย นาง ไปใส่นอ
จ้า
มาละมาทั้งสองคนสามคนมา
พ่อเอาเงินให้บ่ะ
เอ้ยที่มีแนวให้ละแม่
ห่วยมื้อนี้คือดีใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเด้
จ้าจ้ากำลังเกี่ยวให้ละมือนี่
บ่เอาหลายแล้วจาก30,000เนาะ
เออให้แขนหนึ่ง
โบ
บ่กระจอกมานั่นดอก
เด้
บักทิศไปใส่
จักแล้วผัวเจ้าไปไส
มันลงไปหน้าไปเด้
เอิ้นมันมาแม่ พอที่มีแนว ให้อยู่มือนี่พอที่มีแนวแบ่งปันสันส่วนกันอยู่
ห้องดู
พ่อกระเท่ากระแจมาแล้ว
ไปใส่ละ
ขันพ่อบ่เฮ็ดนี่บ่ได้เลย
พี่อ้าย
ไปห้องแล้วไงมันลงหน้าไปดิ คุณจะบอก
อุ้ย
หน้าคุณจะบอก
ไปเอิ้นมันมาดู
พ่อจะเอาเงินให้อ่ะเป้อหันลืมปีใหม่
เออ
คนละแสนพุ่นน่ะ
ว่า
โอ้ ดีค่ะวะ
พ่อตั้งใจดีตัวปีนี้
พี่อ้าย
เอา
เจ้ามายืนหยังอยู่นี่
มาเบิ่งต้นผักขา
อีพ่อเลาเอิ้นพู้นน่ะ เลาสิแบ่งอิหยังบุ
สิเอิ้นไปยังเอ้อ โอ้ย
แม่นหยัง
อิหยังเนาะน้ำคือมาปักเนาะบัด ลางสังหรณ์หยังเนาะกู
เลาเอิ้นหั้นน่ะเอิ้นหาตั้งบักโดนแล้ว
บ่
ปะ
มันสิเอาลูกสาวหลาให้ พี่อ้ายบ่
โอ๊ยคันให้ก็ดีนั่นแหล้วข้อยสิบ่ได้เอาผัว
แม่นอยู่
คันเจ้าบ่เอาข้อยข้อยก็สิไปเอาผู้ใหญ่บ้านพู้นแหล้วเนาะ มาแล้วนี่
โอ้มาแล้วบ่อีละ
ไป
จ้า
ใส่เถอะ
โอ้ยไปเบิ่งผัก
งามบ่ ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วฟังข่าวดีแน่ เอ้
ยังล่ะ
พ่อสิอั่นเฮ็ดของขวัญปีใหม่ให้แม่นบ่
บ่พอ
จ้ะ พอที่
ซื้อนาฬิกาให้
โอ้เลือดออกเลยว่ะ
บ่พอบ่ซื้อดอกนาฬิกาพ่อก็มีไร่มีนามีสวนเนี่ยพ่อสิแบ่งให้กำลังพอ ขยันขันแข็งอยู่จังสี่ขันพ่อต่อไปขันพ่อ ไปบ่ได้มาบ่ได้พวกตัวมันสิยากกัน
บ่
เออ หน้าอยู่หันมีหาไร เสียอีนางนี่สี่ไร ให้ตัวหันไรหนึ่ง
เอา
เออ เขาผู้น้อย ตัวมันหาได้อยู่
ผู้น้อยกะ มันสิเฮ็ดบ่ไหว
ไหวบ่ไหวกะช่างมันให้เขาตัวมันหาเก่งอยู่แล้วตัวเอาไรหนึ่งสา ว่าจังไรพ่อใจบ่
กะ หลาน เจ้าเด้พอ
เออหลานก็บ่ยากตัวมันสิหาได้หลายกว่าพ่ออยู่ดอก มันว่าจังไร
ตามพ่อนั่นแหละ เอาตามพ่อแหละ
ก็ ได้จัก สองก็สิบ่ปาปากดอกหาไรให้ไรเดียวบัดนี้แหม
ไล่เดียวจะเกาพ่อก็ว่าตัวนี้มันคนขยันเติบอยู่ลี่
ขยันนั่นล่ะก็ควรที่สิให้หลายๆ
มึงวางไหนอีนาง มึงให้มันอยู่บ่มึงสิแบ่งมันอีกอยู่บ่
เก่าตามที่พ่อเว้าหั้นแหล้ว
เอาตามพ่อเบ้าสาสัน
มันจักหน่อยมันก็ได้ผัวผัวก็เลี้ยงมันดอก
ให้มันได้แค่ก่อนค่อยมีบาดเบ้ากูยามมันบ่ได้หันละ
ลูกเต้าก็เป็นผู้บุกผู้ถางมาได้ล่ะ
ถางกระทางมันท้อให้น้องสา
น้องละ
น้องลาสาเขาผู้น้อย
ผู้หญิง
ผู้ยิ่งพร้อมบนผู้ชาย
มันบ่น้อยได้ล่ะ
ขันผู้ชายคือตู่พ่อที่แบ่งครึ่งให้กันรถทันแล้ว
มันบ่น้อยน้อยจักเม็ดเด้
ฮะ ลูกผัวกับบ่เพิ่นมี
อิหยังใหญ่อ้าย คือบ่น้อย
หน้ามันละ
อ๋อน่าติ
ว่าจังไหน
โอ้ แล้วแต่พอแล้ว
ขันจังซะ
บ่ได้สวนลูกเต้าก็แล้วแต่สิเฮ็ด
คอยมันสิคอยเป็นคอยไปดอก
บ่ให้ก็บ่เอา
ฮะ
บ่ว่าหยัง
ว่าย วางไหนล่ะอีนาง
ห่วย เจ้าเป็นอิหยังพี่อ้าย
ขึ้นเสียง
ให้ข้อยลดเตียง
เดี๋ยวนี้มันขายไปนำผู้บ่าวท่านแล้ว
ข้อยบ่ขายดอกไผสิมาเอาข้อย
จักแล้ว สิฮู้ติ คนซุมื้อนี่มันมีแต่ขายมูลขายมังตัว
มาขายมันบ่ขายดอกอีนางกูเลี้ยวเบิ่งหน้ามันอยู่นี่
เอาไปมา
แม่นพ่อ
มูลพ่อมูลแม่หาไว้ให้ขายสิแตกหมด
เคยเฮ็ดมาเด้เนาะ
โอ้ย
เบิ่งผัวเจ้าเว้าให้ข้อยดูล่ะความคิดเลา
ขันอยู่ในมือข่อยนี่มันบ่ได้เสียไปไสเด้ พ่อแม่ให้เท่าใดก็ยังหมดเด้ มีแต่สิสร้างสิแปลงให้มันหลายขึ้นหน้าพุ่นเด้
มึงก็ไปหาเอาไม้หลายกว่านั้นตัวอันนี้มึงให้น้องให้นุ่งบ่ได้เหรือ
เอาตามพ่อนั่นแหละพ่อเฮ็ดคิดถูกแล้ว
ขันเบ้าแล้วพอคิดคักแล้วลิ้นนี่ทินตองคักแล้ว
เออ
พอออกจากพ่อคง แม่ตัวมานี่แห้งให้พ่อเครื่องไรนึงดิ
นั่น
พอมาบุกเบิกเอามองไม้ดิ
อืม
แม่นตั้งแต่เก้ป่าดงมันบ่อึดบ่อยากผู้ใดดูก็ถางเอาซุมื้อไปถางซ้าย
มันหันมีอยู่หั่นล่ะก็ได้ยินเขาว่าอยู่ข้างมึงหันเขาสิขายอยู่หัน
ขายเอาเงินใส่ซื้อ
น้ำกูนี่ละ กูทอนไว้อยู่นี่อันนี้ให้มึงเอาไรนึงสักวัน
เว้ย
เอ้า
แล้วแต่เนาะ
ไปแซ่
บ่มีแต่มือเดียวดอก
เฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยัง
โอ้
หม้องมีแต่ขี้หินแห่มีแต่ตอไม้
อืม
เขาให้ผู้ใหญ่ ผู้น้อยเฮ็ดนอนหน้าปังหน้าปี เฮ้ย บ่ได้ยอมส่ำนี้เด้อบ่ได้ยอมส่ำนี้เด้อต้องเอาคืนเฮ้ย